สวัสดีครับผู้ชมทุก
Cause a girl like you,
ท่านอยู่กับผม QXMDI TV แล้ววันนี้จะมา
nothing you can do
พูดถึงซีรีส์ใหม่ที่
but give the whole world to her 24/7.
กำลังจะเข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นซีรีส์ใหม่
When she looking so sweet,
วันนี้ก็คือ ซีรีส์
that kind of body, you don't mind.
ล่า SCP พร้อมกับ mod ปืนนะ ซึ่ง mod นี้ผมไม่แจกนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเอามาจากไอแอปที่ผมเคยสอนลง mod อะไรต่างๆอะครับ ผมก็จะทำลิงก์ไงได้อะ ก็เลยไม่ขอแจกแล้วกันนะครับผม ซึ่ง mod นี้นี่โคตรเจ๋งมีทั้ง skin ปืน ผมก็จะทิ้งลิงก์แอปโหลด mod ไว้เฉยๆนะ เพราะว่าผมทำลิงก์ไม่ได้ ลิงก์แบบนั้นไม่เป็น นี่มีโม่ skin โม่ด้วย นี่มี skin โม่เป็นโม่เหล็ก แล้วก็โม่นี้ skin ปืนนี้ก็นี่นะ Desert ก็มี Desert ลายทหาร Desert ทอง enchant Desert แดง Desert ปกติ แบบ เยอะ อันนี้ก็มี M500 M500 skin แบบ ทองแล้วก็ M500 ปกติ แล้วก็ โม่แบบปกติ แล้วก็โม่ skin สอง skin นี้ AK ก็มีเยอะเหมือนกันนะ skin AK ปกติ AK นี้ AK นี้ AK นี้โอ้โหเยอะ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 มากแล้วก็จะมีดาบด้วยนะฮะซึ่งผมจะทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครอยากจะไปโหลดนะนี่ชุดก็อันนี้เป็น mod ชุดนะคะซึ่งผมไปหามา จากแอปนั้นแหละครับ ก็ ไปหาแอปนั้นเลยนะผมจะทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ผมจะใส่เสื้อตัวนี้ละกัน เออ มันดูเท่หรือว่าตัวนี้ดี ไม่อะผมว่าเสื้อนี้ก็เท่ เสื้อตัวนี้ก็ละกัน แล้วก็หมวก เอาหมวกเป็นบอร์ดนี้นะ เออ หมวกแบบนี้แหละ มา แต่งตัวได้แล้ว เนี่ยผมก็จะใช้เป็น ปืนนะครับ เป็นปืนนี้นะ พอใช้ปุ๊บมันจะถ่วงน้ำหนัก ปืนเกาเรนเจอร์ ใครเคยดูบ้างผมจะ เปิดให้ดู ผมจะเปิดให้ดูมุมขวานะครับนี่ ก็มันคล้ายๆปืนของเกาเรนเจอร์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะอธิบายยังไงดี มันนี่นะซึ่งซีรีส์นี้นะครับ เราจะตามล่า SCP กันซึ่งอย่างที่บอกก็ นี่ mod SCP ก็ลงมานะครับ ตอนแรกนะเราจะต่อสู้กับ SCP ที่มี แต่ผมยังไม่ใส่เลข SCP นะบางทีผมก็ไม่รู้จักชื่อ ผมจะใส่ว่าสัตว์ประหลาดหมออีกาอะไรทำนองนั้นผมจะไม่ใส่ชื่อ SCP คุณ พูดมาก เอา ยิงไม่ออก เอา แป๊บนึงครับ รอปืน บางทีเกมมันก็บั๊กหน่อยนะ เพราะว่า ปืนยิงควายเนี่ย เจอปืนนี้
Like you,
ไปค่ะถ้าคลิปนี้มีคำหยาบ
nothing you can do
นิดนึงก็ขออภัย นะ
but give the whole world to her 24/7.
ผมทำเพื่อ ความ สนุก
When she looking so sweet, that kind of body, you don't mind spending all of your time, time, time.
Critical damage ไป ดิ ปืนอะไรดีล่ะท่านผู้ชม Barrett ไหม snipe ก็มีเยอะนี่ ปืนที่เคยใหม่ในเกม Free Fire ตอนนี้ไม่ใหม่ละ มึงหนังเหนียวจังวะ หนังเหนียวจัด AK ขาดไป โอ้ ถ้าเสียงเกมมันดังเกินไปขออภัยนะครับ เพื่ออรรถรสในการเล่น มันก็เลยต้องเปิดเสียงสักหน่อย ถ้าท่านผู้ชมรำคาญขออภัยนะครับ ผมจะทิ้งเป็นลิงก์แอปไว้นะครับ เพราะว่าผมทำ mod ไม่ได้ ผมทำเป็นลิงก์ mod เป็นอย่างนี้ไม่ได้ คอมสัน UMP แล้วกันนะ เฮ้ย UMP มี skin ป่ะ นี่ไง Mini Uzi ปืนใหม่ ไอ้นั่นดีกว่าปืนอะไรนะ ปืนชิกอะไรสักอย่างที่คล้าย M4 อ่ะ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น M4 มาก มันไม่ใช่ M4 เหมือน mod นี้จะไม่มีมั้ง SCAR มีไหม ไม่มีอ่ะ ไม่เล่น ไม่เห็น SCAR เลย เฮ้ยนี่ M4 M40 UMP ยังไม่มี skin นะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 29 คนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไหน ไมกาอยู่ที่ไหนกันหรือครับ ไมกาจ้า ไมกาอยู่ที่ไหนกันครับ โอ้ยร้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใช้ skin ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิคลิปหน้านะครับ จะเปิดการใช้ skin ใหม่นะครับ ซึ่งผมไปนั่งทำมาสดๆ เอาหมออีกาหาย ไม่เป็นไร เสกใหม่ก็ได้ เออ ไป เราจะใช้ นี่ อะไรวะ ปืน CR หรือ ไม่เจอปืนนี้ในโหมดแรงนะ เจอในส่วนของ UMP เปิด scope เอาไม่มี scope อีก scope ไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวมึงเจอนี่ชักนัดเดียวอ่ะ นี่มัน MP5 นี่หว่า นี่ AW skin แดง หรืออยากจะเอาเป็น M107 นะ มาเปิด scope ไปเลย ฮึบ เข้าหัว UMP UMP ไม่ได้งั้นเจอปืนนี่ ครับ มันต้องเจอของแรงครับ มา แต่กลัว อ่ะ แป๊บนึงครับมันบั๊ก โอ้ บางทีมันอาจจะบั๊กๆหน่อยนะเพราะว่า mod นี้มันเป็น แต่มันก็ไม่น่ามีบั๊กนะเพราะว่า mod นี้มันเป็น mod ปืนที่มาตั้งแต่เวอร์ชัน 1.17 เอ้ยไม่ใช่ 1.14 แล้วนะครับผมจะทิ้งเป็นลิงก์แอปให้โหลดนะครับแล้วก็ผมจะทิ้งเป็นลิงก์ mod นะครับเป็น mod ปืนแบบนี้ครับ แต่ว่าจะคนละแบบกันนะครับจะเป็น mod ปืนแบบ 3D เลยครับอันนี้เป็นแบบ 2D นะผมจะทิ้งแบบเป็น 3D แล้วก็แต่ว่าถ้าใครไม่เอาแบบ 3D อยากได้ mod แบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แอปโหลดไว้นะครับก็ใต้คลิปเลยแล้วก็เฟซผมเหมือนเดิม เพื่อเอาอะไรดีวะ อย่าเย้มันนะ ปืนอะไรดี AN94 ไหม AKM AN94 skin อะไรเนี่ย ฟาร์มาร์ก็ได้ หรือจะเป็น S K S เฮ้ยปืนอันนี้มันมี SKG ป่ะอันนี้อะไรเนี่ย S T S P G 10มันเหมือนปืนอะไรเนี่ย ดีจัดอะเหมือนพวก สกาพวกเคเนี่ยดีมาก พวกมึงไปสักหลวงพ่อไหนกันวะเนี่ยทำไมหนังเดียวกันจัง โอ้ my god เนี่ย เอาลูกเอาน้อยหนาไปรับประทานกันก่อนเพิ่งไปเอามาจากสตรุน ยังไม่เป็นไรเลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ผมจะไม่ใส่ intro แล้วนะ